ก็สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะครับผมทั้ง hunter หน้าเก่าและ hunter หน้าใหม่ด้วยเนาะวันนี้นะครับผมก็อยู่กับ My Tier List อีกแล้วนะครับผม <laughs> ถึงแม้มันอาจจะดูเป็นการกลับคำหน่อยนะ แต่ว่าเพราะหลายๆอย่างที่ผมเห็นจากการอัปเดตมาเนาะก็คือเจ้าคลิปก่อนนี้เลย เจ้าคลิปนี้นี่แหละที่ทำให้ผมรู้สึกว่า tier list มันต้องมีการอัปเดตแน่นอน <laughs> จริงๆผมอะถ้าเกิดตัวละครเข้าตัวเดียวจริงๆผมไม่อยากทำ tier list ใหม่เพิ่มนะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นแค่อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วเนาะว่ามันเหมือนแค่เรายัดตัวเก่าเข้าไปเพิ่มหนึ่งตัวอะไรประมาณเนี้ยเออเลยไม่อยากทำนะ แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมอ่ะจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละตัวอยู่ tier อะไรกันบ้างนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมจะมาจัดให้ใหม่เลย ใหม่สำหรับณ patch ปัจจุบันนะครับผมนะวันที่ห้าเดือนแปดปีหกเจ็ดนะครับผมอ่ะมาเริ่มที่ตัวแรกนะครับผมชเวจงอินชเวจงอินแน่นอนว่ายังเป็น damage ธาตุไฟที่ เรียกว่าใช้ได้ดีเลยแหละเออมันมันก็ดีแหละมันอาจจะ เหมือนสู้ยูซูฮยอนอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะเพราะว่าด้วย skill ของตัวพี่ชเวมันอาจจะเออเรียกไงอะถ้าเกิดเราหลบหรืออะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้ skill หายนะแต่ว่าโดยส่วนตัวด้วยถ้าเราใส่ชุดอ่าเรียกไงอะมันมันใส่ชุดอะเออที่แบบรี cooldown อะไรพวกเนี้ยแล้วเราปั้นสุดนะมันทำให้ตัวชเวเรียกว่าใช้ ulti ได้บ่อยมากแล้วก็รี skill ด้วย ulti ได้บ่อยมากเพราะฉะนั้นเอาจริงๆชเวเนี่ยถือว่าผมให้ เรียกว่าอืมขึ้นไป S ได้นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องไงตัวที่เรียกว่าใช้ต้องใช้อ่ะเออตอนเนี้ยถ้าเกิดอันนี้น่าจะเป็นสำหรับผู้เล่นใหม่คนเดียวนะเพราะว่าผู้เล่นเก่าก็คงจะไปพยายามหา artifact สำหรับเจ้าดันโวคาแล้วเนาะแต่ว่าเอ่อใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วหา artifact ใหม่ๆเพื่อเอาไปใช้ในดันโวคาน่ะมันต้องลงเจ้าพวก Mission Log ใช่ไหมหรือว่า Instant Dungeon นี่แหละพวกเนี้ยที่ว่ามันใช้ Hunter ในการลงอ่ะเออแล้ว ตัวตอนเนี้ยดันที่เพิ่มเข้ามามันอะ fix ว่าเป็นแบบอ่ามันจะมีดันที่ว่า fix เป็นธาตุไฟกับธาตุแสงเนาะแล้วก็เป็นธาตุลมกับธาตุมืดอันเนี้ยตัวชเวผมเลยคิดว่ามันถือว่า ยู เอส ได้เลยอ่ะเออถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดีเลยควรใช้มากเออ เลยให้ชเว ยู เอส นะอันนี้สำหรับผมคนเดียวนะครับผม สำหรับตัวต่อมานะครับผมชาแฮอินชาอินแน่นอนว่ายัง ยู เอส เหมือนเดิมแน่นอนเป็นตัว damage ที่ค่อนข้างแรงทำ damage ได้แบบเรียกว่ารีด damage ได้เร็วมากแล้วก็ถ้าเกิดเราปั้น เรื่องไงอะเราปั้นดีๆอะผมว่า damage มันค่อนข้างดีมากเลยนะแล้วก็ผมคิดว่าดามันมันควรอยู่เหนือชเวด้วยแล้วก็ดันเรียกไงอะลงเอาไว้ลงในแบบเอ่อมันคือ mission lock หรือ instant นะไอที่ว่าใช้ hunter ลงอันนี้ผมจำไม่ได้แต่ว่าคือตัวชาแฮอินอะเรียกว่า ใช้น่าน่าใช้มากกว่าชเวนะเพราะว่าชเวมันอาจจะเรียกไงอะตัวชเวมันอาจจะลีลาไปนิดนึงนะถ้าเกิดจะเอาเป็นชาแฮอินมาเนี่ยผมคิดว่า ปั้นสุด คู่กันนะ ให้ให้เรียกว่าให้ชาแฮอินดีกว่าเพราะว่ามันมี buff ที่ว่าเพิ่มปริมาณ damage เอ่อ critical หรือว่าเอออะไรสักอย่างหนึ่งอะ ผมจำได้ว่า เลยแล้วตัวชาแฮอินมันเป็นตัวใหม่กว่าชเวอะฉะนั้นตัวใหม่จริงๆก็คิดว่าน่าจะเก่งกว่าตัวเก่านะเพราะฉะนั้นเลยคิดว่าชาแฮอินน่าจะอยู่ S เหมือนกันนะครับผมตัวต่อมานะครับผมน้องซอจิอูนะครับผมแน่นอนว่า <laughs> ก็คงยังอยู่ God เหมือนเดิมแหละถึงว่า จะ มีดันใหม่เข้ามาแล้วธาตุน้ำอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะแต่ว่าคิดว่ายังไงซอจิอูก็ยังใช้ในดันเรียกว่าดันขาประจำเลยไอ้เจ้าการลุกลานแห่งแสงสว่างเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นดันประจำที่เรียกว่าเราต้องลงกันนะครับเพื่อหา artifact ที่ดีที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับผมก็คือ เจ้าเซตอ่าพอลุกไหม้คำสาปลุกไหม้แล้วก็อะไรไอ้เบรกลุกไหม้มันชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเออเพราะฉะนั้นเอาจริงซอจิอูยังถือว่าเป็น god อยู่นะยังใช้ได้เรียกว่าน่าใช้มากเออต้องใช้แหละสำหรับการลงนะ ตัวต่อมาครับผมแบ็กยุนโฮแบ็กยุนโฮ แบ็กยุนโฮผมให้อยู่ที่ B แล้วกันเนาะหลังจากคลิปที่แล้วว่ารู้สึกจะให้อยู่ใน tier ที่ส tier ที่สามนะแต่ว่าอันนี้หลังๆมาคิดว่าไม่ค่อยได้ใช้เลยนะเพราะว่าในในเจ้าดันใหม่อ่ะที่เราที่มันมีเข้ามาเนาะมันจำเป็นเรียกว่าธาตุแสงกับธาตุไฟเพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้เลือกได้จริงๆผมมองว่าเอมม่ามีประโยชน์มากกว่าแบ็กยุนโฮนะ แล้วก็ตัวแบ็กยุนโฮไม่ได้ เรียกว่ามันมีแค่ buff ที่ว่าลดเกราะศัตรูซึ่งมันออกมาแค่แป๊บเดียวมากเลยเพราะฉะนั้นเอาจริงๆเราไม่ค่อยได้ใช้แบ็กยุนโฮขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีเอมม่าที่แบบตึงๆอ่ะใช้แบ็กยุนโฮเอาไปเบรกเกราะก็ได้นะแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่าเอมม่ายังดีกว่าเพราะฉะนั้นยังให้แบ็กยุนโฮอยู่ในระดับ เอ่อเรียกว่า ค่อนข้างไม่น่าใช้แต่ว่าถ้าเกิด ใครมี ก็ใช้ได้เออต้องพูดประมาณนี้ดีกว่า มินบยองกูครับผมมินบยองกูเอาไปเลยนะครับผม God นะครับแน่นอนว่ายังต้องใช้แล้วก็ในมุมมองส่วนตัวของผมผมยังมองว่าตัว buff แน่นอนว่ามีมีประโยชน์มากกว่าตัวเบรกนะถ้าเกิดในแง่ของเราเล่นซงจินอูนะก็คือตัว buff มันทำให้เราสามารถปิดเกมได้ง่ายขึ้นเนาะเพราะว่าจริงๆถ้าเราเล่นซงจินอูจริงซงจินอูมันสามารถเบรกให้เราได้อยู่แล้วนะตัวต่อมานะครับผมน้องมิเรอิของเรานั่นเองน้องมิเรอิผมให้ อืมผมให้เป็น S อันดับหนึ่งแล้วกันนะ จริงๆจริงๆมันเป็น God ได้นะเพราะว่าด้วยคอนเทนต์ที่ผมลงเอาจริงถ้าไม่มีน้องมิเลอิผม ไม่ผ่านนะก็คือเจ้า เซบิลัสโหมดยากนะครับผมแค่ดันแรกอะโหมดยากถ้าเกิดผมไม่มีมิเลอิอะผมไม่ผ่านนะผมไปลองมาแล้วว่าลองใช้เป็น buff สามอะ ผมไม่ผ่านแต่ถ้าเกิดพอเอามิเลอิเข้าไปทำ damage ด้วยผมผ่านเพราะฉะนั้นผมอันนี้เป็นส่วนตัวจริงๆนะก็คือให้เป็น God ระดับหลังสุดนะเพราะว่ามันใช้ช่วยลงได้แต่ว่ามันใช้ลงคนเดียวอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น ตัวต่อมานะครับผมน้อง <laughs> จะเรียกน้องก็ไม่ได้แล้วรุ่นนี้เจยูซูฮยอนนะครับเจยูซูฮยอนนะครับผมให้เป็น S อันดับหนึ่งที่ให้อันดับหนึ่งเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างดีกว่าชาแฮอินตรงที่ว่าตัวเจยูซูฮยอนนะครับผมเป็นตัว damage ระยะไกลเนาะแล้วไอ้เจ้าดันใหม่เนี่ยคือ damage ระยะใกล้อ่ะอย่างเช่นน้องชาแฮอินที่ว่าต้องเอาหน้าไปจุ่มเนี่ยมันเรียกว่าเสียหายอยู่นะคือ damage ที่เราทำได้อะใช่ว่ามันแรงแต่ว่าพอเราต้องเอาแบบเหมือนเอาตัวเข้าไปแลกเยอะเกินอ่ะมันทำให้ damage เราแรงก็จริง แต่ว่าแลกมากับเลือดที่เราต้องเสียด้วยนะครับผมอย่างเช่น skill หนึ่งของน้องชายแฮอินอ่ะจะเป็นการที่ว่าเราแทงได้รัวๆใช่ไหมใช่ damage มันออกได้รัวมากเลยแล้วก็แรงด้วยกับการเจยุซูฮยอนยืนยิงอยู่ไกลๆ damage ก็ทำได้แถมถ้าเกิดเราหลบดีหาจังหวะหลบดีๆอ่ะเราแทบไม่โดนเราก็โดนโจมตีได้ยากขึ้นนะผมเลยมองว่ายูซูฮยอนเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์มากกว่าชาแฮอินนะครับผมก็เลย อันนี้ส่วนตัวก็เลยให้เป็นอยู่ที่ S อันดับหนึ่งนะครับผมเรียกว่ามีประโยชน์ขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันทีเลย <laughs> ตัวต่อมานะครับผมวูจินชอนวูจินชอน เรียกว่าเป็นตัวเบรกธาตุลม ผมให้อยู่ที่ A แล้วนะตอนเนี้ยมองว่ามันสำหรับตอนนี้นะเพราะว่าตอนนี้ตัวเบรกธาตุลมมันมีแค่วูจินชอนแล้วก็ในทั้งเรียกว่าเออสมอไม่ใช่สมรภูมิเหมือนเก็บเก็บเก็บถ้วยอ่ะเออเก็บถ้วยมันมีบังคับเป็น hunter ธาตุลม เออก็เลยคิดว่าวูจินชอนเนี่ยค่อนข้างมีบทบาทขึ้นมาเยอะเลยแถมเจ้าดันใหม่เนี่ย อันเนี้ยมัน มันใช้ธาตุลมกับธาตุมืดใช่ไหมวูจินชอนก็เลยแบบเรียกว่ามีประโยชน์ขึ้นมาเลยนะเพราะว่าเป็นตัวเบรกนะเพราะว่าถ้าเราเบรกไม่ได้เนี่ยเราจะเอาตัว damage ไปทำไม่ว่าจะเป็นน้องมิเลอิหรือว่าจะเป็นแบ็กยุนโฮแผงคอสีเงินเนี่ยถ้าเราเบรกไม่ได้เราจะทำ damage ได้ช้าเราอาจจะเก็บถ้วยไม่ทันหรือเราอาจจะไม่ผ่านเลยด้วยนะเพราะ damage เราอาจจะไม่พอเลยคิดว่าตัวเบรกอย่างวูจินชอนเลยมีประโยชน์ขึ้นมาเลยนะอาจจะเหนือจากแบ็กยุนโฮด้วยเพราะว่าด้วยความที่ธาตุแสงอ่ะมันไป sync กับธาตุไฟไงธาตุไฟมันมีเอมม่าอยู่แล้วอ่ะเอมม่ามันเป็นตัวเบรกที่เรียกว่าไงอ่ะมัน god อยู่แล้วอ่ะเออ เอ่อถ้าแสงมันเลยอาจจะ drop นะแต่ว่าด้วยธาตุลมกับธาตุมืดเนี่ยมันมีแค่วูจินชอนกับอิมแท็กอยู่นะมันเลยแบบสูสีกันเพราะว่าคนก็คงไม่เลือกกันอยู่แล้วอะแค่หลุด rate มาก็อาจจะเก็บไว้ก็เลยคิดว่าวูจินชอนน่าจะเป็นตัวที่น่าจะดูมีราศีมากกว่าแบ็กยุนโฮร่างธรรมดานะครับผมตัวต่อมานะครับเมลินฟิชเชอร์เมลินฟิชเชอร์แน่นอนครับผมตัว buff ขนาดนี้ผมให้ S อยู่แล้วแน่นอนว่าอาจจะต้องเป็น S หลังมินบยองกูด้วยเออเพราะว่าแน่นอนว่ามันเป็นตัว buff เนาะมัน buff เพิ่ม damage ของเรา มันต้องใช้อยู่แล้วแถมเอาไปปลดเกาะขาวก็ได้ในเรื่องไงอ่ะเอ่อ Instant Dungeon หรือ Mission Lock นี่แหละครับผมไม่แน่ใจอันนี้ผมอาจจะเรียกสับกันไปสับกันมานะผมแต่ว่าในด่านของตัวที่ว่าใช้ธาตุลมกับธาตุมืดอะที่ใช้ซงจินอูลงอะมันจะมีเกาะขาวขึ้นมานะครับผมไอ้เจ้าทัดอะหรือว่าเจ้าเขี้ยวนะครับผมร่างปกติที่ยังไม่เป็นเงาของเราอะเนาะมันจะมีการเปิดเกาะขาวขึ้นมาแล้วตัวที่ลบเกาะขาวได้ตอนนี้ในเกมมันจะมีอยู่แค่สองตัวก็คืออ่าเจ้าเหมยหลินฟิชเชอร์กับเจ้าฮวางดงซูเนาะซึ่งคงไม่มีใครเอาฮวางดงซูไปลงด่านนั้นหรอกถือว่าบางคนอาจจะใช้ก็ได้นะแต่ส่วนตัวผมมองว่าเอาเหมยหลินไป buff damage ให้ซงจินอูตีแรงขึ้นแล้วก็ลบเกาะขาวได้ดีกว่านะก็เลยคิดว่าเหมยหลินเลยมีประโยชน์ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะเรียกว่าแซงตัวอื่นอยู่เหมือนกันนะแต่ว่ายังเชื่อว่ามินบยองกูค่อนข้างดีกว่าอืมประมาณนี้แบ็กยุนโฮแผงคอสีเงินเอ่อ ผม ยังให้อยู่ tier เดิมนะเพราะว่า ตัวของแบ็กยุนโฮแผงคอสีเงินอะเป็นตัวที่ใช้ยาก ใช้ยากมากเหมือนที่คลิปที่แล้วผมบอกเลยว่า ถ้าตัวมันแบบได้ไงดาวน้อยแล้วก็อาวุธอะน้อยอะมันทั้งพลังโจมตีแล้วก็เลือดที่เสียไปอะมันแบบ มันไม่ค่อยสอดคล้องกันอะเออเหมือน demand supply มันไม่สอดคล้องกันอะประมาณนั้นอะเออ แบบเลือดที่เสียกับ damage ที่ทำได้มันไม่ค่อยคุ้มกันเท่าไหร่นะถ้าเรียกว่าเราปั้นสุดจริงๆอะมันก็คงไปอยู่ S ประมาณนี้แหละเออแต่ว่าด้วยความที่ว่า คนก็คงไม่ค่อยไปหาแบ็กยุนโฮให้ห้าดาวกันหรอกเนาะเพราะฉะนั้นผมให้อยู่ใน tier B แล้วกันเนาะแต่ว่าเรียกว่าเป็น damage อีกตัวหนึ่งที่ควรใช้แต่ว่าด้วยความที่ตอนเนี้ยตู้ของมิเลอิมาเพราะฉะนั้นคนก็คงไม่ไปหาแบ็กยุนโฮหรอกคนก็เอามิเลอิมาเป็นทำ damage ในเจ้าดันใหม่เนาะที่ว่าเป็นธาตุลมกับธาตุมืดก็เอามิเลอิมาทำดีกว่าเพราะว่า damage คิดว่าน่าจะแรงกว่านะ ตอนนี้คิดว่า damage ที่เป็นอันดับหนึ่งน่าจะเป็นมิเลอินะครับผมแต่ว่า ด้วยความหลากหลายทางประโยชน์มันอาจจะไม่ใช่อันดับหนึ่ง อืม damage มันแรงสุดก็จริงแต่ว่าความหลากหลายที่ใช้มันอาจจะไม่ได้ใช้ได้เป็นอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยเอออลิเซียนะครับผมอลิเซียผมยังแน่นอนอยู่แล้วว่าให้เป็น god อันดับหนึ่งเลยด้วยความที่ตัวของน้องใช้ใน ดันการลุกลานแห่งแสงสว่างอันปัจจุบัน ลบ buff ไฟ แล้วก็สามารถแช่แข็งบอสได้รวมถึงตอนที่เอาไปเล่นในโหมด hunter ตัวของอเลเซียก็ยังทั้งลบ buff ไฟแช่แข็งบอสได้แถมมี damage ที่แรงด้วยนะ ก็เลยคิดว่าตัวอเลเซียยังถือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะ ยังครองบัลลังก์ได้อยู่เลยอ่ะต้องพูดอย่างนี้เลยเรียกว่าครองบัลลังก์ได้แน่นอนเลยอะตอนเนี้ยเออด้วยความมิเรอิที่เข้ามาใหม่อะผมยังเชื่อว่าถึง damage อะแรงกว่าอลิเซียแน่นอน แรงกว่าแน่ๆแรงกว่ามากด้วย แต่ว่าผมยังคิดว่าถ้าเกิดเอาไปลงแล้วใครไม่ได้โหดจริงๆอะผมคิดว่ามีอเลเซียเอาไปใช้อะดีกว่า เพราะมันเหมือนมัน safe กับเรามากกว่านะเออแต่ถ้าเกิดใครแรงจะเอามิเรอิเข้าไป burst บอสให้ตาย อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วนะ ตัวต่อมานะครับผม Im Taek Yu Im Taek Yu แน่นอนตอนนี้มาอยู่นี่ tier A เลย เรียกว่าก้าวกระโดดมากสำหรับตัวนี้ คือในดันใหม่นะครับผม หลังจากที่ผมไม่เคยหยิบ Im Taek Yu มาใช้เลยนะ อาจจะใช้แบบน้อยมากในโหมดเก็บอัญมณีนะ แต่ว่าหลังจากที่มีดันใหม่เข้ามาแล้วทั้งอยากเก็บถ้วยแล้วก็หา artifact ใหม่ด้วยนะ ก็คือลองใช้และทั้ง Im Taek Yu ทั้งวูจินชอนนะ Im Taek Yu มีประโยชน์กว่าค่อนข้างเยอะนะครับผม เพราะว่าตัว Im Taek Yu อ่ะเป็นเบรกสูงนะครับ ซึ่งเบรกสูงมันดีกว่าเบรกต่ำแน่นอน คือมันทำให้เราสามารถเบรกบอสได้ไว และอีกอย่างหนึ่งคือ Im Taek Yu เป็นตัวเบรกที่มี damage นะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเอา Im Taek Yu มาเป็น damage ได้ด้วย แถมเอามาเบรกได้ด้วย เลยคิดว่า Im Taek Yu ค่อนข้างมีประโยชน์เผลอๆเอาจริงอ่ะ มันไปอยู่ S ระดับท้ายเลยก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้ให้มันแบบดูไม่น่าเกลียดก็ให้มันอยู่แค่ A ระดับต้นเลยแทนละกันนะสำหรับอันนี้อาจจะเป็นสำหรับมือใหม่นะที่ว่ากำลังหา Artifact Level เจ็ดสิบห้า เนาะอีโบลาครับผมอีโบลาผมให้เป็นอยู่หลัง Im Taek Yu นะ เพราะว่าในดันใหม่ที่เราใช้อ่ะเอาจริงๆตัว damage ที่เราใช้เราจะใช้เป็นอ่าส่วนใหญ่จะใช้เป็นน้องมิเลอิเนาะด้วยความที่น้องมิเลอิเป็นตัว damage ธาตุลมแล้วมันมา sync กับธาตุมืด เพราะฉะนั้นตัว damage เราก็คงจะใช้เป็นมิเลอิมากกว่าแบ็กยุนโฮ ส่วนตัว sup อ่ะคือใครอาจจะใช้เป็นเจ้าเอออีโบลาก็ได้นะ แต่ถ้าให้เลือกจริงๆไปใช้มินบยองกูคิดว่าดีกว่านะครับผม แล้วก็หรือไม่จะใช้เป็นเอ่อน้องเมยหลินก็ได้เนาะแต่ว่าใช้เป็นมินบยองกูจะดีกว่านะ แล้วก็ damage มันมาเป็นตัวเนี้ยเออเพราะฉะนั้นอีโบลามันมันเป็น mage อ่ะมันไม่ใช่ sup ด้วยก็เลยคิดว่ามันมีประโยชน์น้อยกว่าอิมแท็กยูแน่ๆแหละ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครจะลงดันใหม่เนาะเออมันก็ต้องประมาณนี้แหละ <laughs> คือตัวอีโบลามันก็สามารถแปะ buff ได้ แต่ว่าให้มินบยองกูดีกว่า เพราะว่ามินบยองกูสามารถฮิวได้ด้วย เออ เอมมาลอเรนนะครับผม เอมมาลอเรนก็แน่นอนว่ายังเป็นเบรกที่ดีแน่นอนอยู่แล้วก็น่าจะอยู่ประมาณ อ่า ผมมันอยู่ที่อันเนี้ยมันอยู่ที่คอนเทนต์แหละว่าเราอะอยากจะลงอันไหนมากกว่า แต่ส่วนตัวผมว่าเจ้าดันการลุกลานแห่งแสงสว่างอะมันให้ artifact ที่ค่อนข้างดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นยังไงก็ยังคิดว่าน้องซอจีอูอะดีกว่าเอมม่าแต่ว่าเอมม่าก็เอาไปใช้ในเคลียร์เจ้าดันใหม่สอง จริงๆมันคือดันเดียวแหละเออที่ว่าใช้เป็นธาตุไฟกับธาตุแสงเนาะถ้าเกิดไม่มีเอมม่าผมว่าน่าจะผ่านยากอยู่ถ้าตัวละครเราไม่แรงพอก็เลยยังให้เอมม่าอยู่หลังซอจีอูอยู่ดีเนาะเพราะฉะนั้นก็ อันดับอาจจะยังไม่ได้ขยับขึ้นขนาดนั้นแต่ว่าในส่วนของเจ้าดันใหม่ที่มาจริงมันก็มีผลทำให้เราสามารถเคลียร์ไอ้ดันใหม่ได้ง่ายขึ้นด้วยนะเอ๊ะไม่ใช่ดันใหม่ดิเรียกว่าเคลียร์เจ้าการลุกลานแห่งแสงสว่างที่ง่ายขึ้นนะอย่างเช่นแบบเหมือนอลิเซียของผมอะเซตที่ใส่อะยังเป็นเซตเวลห้าสิบห้านะถ้าเกิดใส่เจ้าเซตเวลเจ็ดสิบห้าเนี่ยผมเชื่อว่า damage แม่งพุ่งพุ่งกว่าเดิมแน่นอนเออแต่ว่าก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะและมาที่ตัวสุดท้ายนะครับผมฮาวางดงซูฮาวางดงซูถ้าใครปั้นเต็ม เติมแบบยัดของเต็มแล้วอะเออผมผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ อืม จริงๆฮาวางดงซูเป็นตัวที่ผมมองไม่ออกเหมือนกันนะเพราะว่าหลังจากที่ลองใช้ตัวมันก็ไม่ได้แรง แล้วก็ไม่ได้หนาขนาดนั้นเพราะตัวมันพึ่งพลังป้องกันอืมเออผมว่าน่าจะให้อยู่ประมาณ เอ หลังสุดแล้วกันนะเพราะว่าข้อดีของฮาวาดงซูอ่ะคืออย่างเดียวที่ผมคิดได้เลยคือ มีลบเกาะเออเป็นตัวที่สามารถลบเกาะได้เพราะฉะนั้นมันจะเป็นทั้ง damage แล้วก็ลบเกาะให้เราได้เนาะ แต่ว่าถ้าให้เลือกจริงๆก็ไปใส่เมลินดีกว่า <laughs> ถ้าเกิดแบบตัวที่ลบเกาะแล้วเราได้เล่นซงจินอูจริงๆอ่ะเราเอาเมลินไปทั้ง buff damage ให้ตัวเองแล้วก็เออเอามาลบเกาะ เอ้ยเอามาลบเกาะด้วยเมลินนะเออมันคุ้มกว่าเอาฮาวานดงซูแค่มาทำ damage กับลบเกาะนะผมคิดว่ามันเมลินมันคุ้มกว่าเยอะเลยอะฮาวานดงซูเลยน่าจะอยู่ประมาณนี้เนาะแล้วก็ tier ล่างสุดตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่มีแล้วนะเพราะว่าด้วยความที่อัปเดตครั้งเนี้ยมันปรับให้แบบเรียกว่าไงดูสมดุลขึ้นอ่ะเออเลยคิดว่า มันน่าจะประมาณนี้แหละ มันไม่มีตัวไหนแบบดูไร้ประโยชน์แล้วอะไอตัวเก่าๆที่เราไม่ใช้เนี่ยทั้งอิมแท็กยูที่แบบเหมือนนอนคลังมาเลยฮาวังดงซูบางคนก็นอนคลังอูจินชอนอย่างเงี้ยเออที่แบบเหมือนคนไม่ใช้รวมถึงแบ็กยุนโฮนะถ้าเกิดสมมุติว่าใครแบบเก็บไอตัวพวกนี้แบบเอามาทิ้งไว้นอนคลังไม่ยอมใช้อะไรเงี้ยอาจจะร่างแผงคอสีเงินเนี่ยเออบางคนมีแต่ไม่ได้ใช้ตอนเนี้ยได้ใช้แล้วนะครับผมด้วยเจ้าสองดันใหม่ที่เข้ามาเนี่ยที่แบบใช้ hunter ลงนะ ก็คิดว่ามีประโยชน์มากขึ้นเยอะเลยนะครับผม โอเคครับ นี่ก็เป็น tier list ของผมนะครับผมแน่นอนว่ามันเป็นแค่ของผมคนเดียวนะ ความคิดแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วสำหรับผมผมว่าน่าจะประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์กันหน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับมีแค่นี้นะครับผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอดูติดตามกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมไปแล้วจ้า bye จ้า